สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาเฉลยกลเสกดินสอเราไปดูวิธีการกันเลยครับไปครับ คลิปนี้ครูจะเฉลยหมดแน่นอนนะครับ แต่ต้องรบกวนทุกคนเนี่ยช่วยไปติดตามครูที่ช่อง YouTube หนุ่มสุพรรณเหน่อด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์กำลังใจแล้วก็หัวใจคนหนึ่งดวงให้คลิปนี้ด้วยครับ ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คราวนี้ก็ให้เราเนี่ย เลือกมือนะครับ เลือกมือข้างที่ถนัดที่สุดนะครับ ที่จับดินสอได้มั่นคงแล้วก็แน่นที่สุดนะครับคราวนี้ก็เอาดินสอเนี่ยวางไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้ปลายดินสออยู่ที่นิ้วชี้ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางเนี่ยรองดินสอไว้ ประคองดินสอไว้ แล้วก็ใช้หัวแม่มือนิ้วโป้งเนี่ยกดไว้บริเวณนี้ แล้วก็เอาดินสอ นะครับ พับไว้ที่กลางร่องของฝ่ามือ กลนี้มันต้องมีการ set up ก่อนนะครับ ต้องมีการ set up เตรียมตัวให้ดีก่อนนะครับเนี่ยเวลาวางไว้อย่างนี้ปั๊บ ผู้ชมที่มองจากด้านหน้าก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ เพราะว่าถูกนิ้วเราบังอยู่ นะครับ จะมองไม่เห็นนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เรา set up เสร็จแล้วปั๊บ คราวนี้เวลาเราจะสะบัดดินสอเสกดินสอออกมาก็คือ ให้เราใช้นิ้วนางนะครับ นิ้วนางนิ้วนี้ นิ้วนางเนี่ยครับ งัดเข้าไปใต้ดินสอนี้ พร้อมกับค่อยๆ ดีดดินสอออกไป แล้วก็พร้อมกับการสะบัดข้อมือโดยเร็ว นะครับ นี่ลักษณะนี้ ดินสอก็จะมาอยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่ลักษณะนี้ ดูใหม่นะครับ ดูใหม่นะ ถ้าเราทำเร็วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราทำเร็วมันก็จะเป็น เป็นลักษณะนี้ครับ ดีดไปเรื่อยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดีดไปเรื่อยแบบนี้ให้คล่องนะครับ ถ้าดูจากด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ยกมือพร้อมกับสะบัดนิ้วโดยเร็ว นี่เห็นไหมครับ ดินสอก็จะออกมาแบบนี้ ครับ ฝึกสะบัดบ่อยๆ นี่ครับ ถ้าใครที่ฝึกคล่องแล้วนะครับ ก็ลองทำคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ยมาให้ครูได้รับชมบ้างนะครับ นะครับ เอาผลงานมาโชว์กันบ้างนะครับ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลองไปดูเลยครับ ไปครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาเฉลยกลเสกดินสอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ ไปครับ